มา อลังการจังเลยเดี๋ยวนอนก็รู้เอง โอ้ย เฮ้ยเธอสวัสดีเดี๋ยวนะ เฮ้ยจะตายแกตาย อะไรนั่น ฉันมาแล้วล่ะลูกเฮ้ย ดูเข้าไปนะ เดี๋ยวนี่มัน พวกไททัน เฮ้ยแกต้องโดนใบเลื่อยของฉันถึงแกจะสมทบแกต้องสมทบ เอา ลูกกระสุนนี่ไปเกิน โดนไปเลย แล้วแกก็จะรู้เอง โอ้ปล่อยครับ เจ้านายผมจะทำตามคำสั่ง ออกไปอย่ามาทำลายเจ้านายของฉัน อย่างนี้สิอ๋ออะไรกันเนี่ย แกจะมายึดลูกน้องของฉันไม่ได้นะไอ้นาฬิกา จะไม่สนแกต้องเละตุ้มเป๊ะแน่